สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้เฮ็ดอิหยังน้อนี่เนาะ
กำลัง
เป็นหยัง
เมคอัพเจ้าของครับ
เมคอัพเจ้าของ
ให้ดูหล่อขึ้นครับ
ให้ดูเหรอ มีใครสนใจปะคะ
เพราะว่า มันมีไผบอกน้อง
เดี๋ยวจะเอานี่เซ็ตเดี๋ยวถ้าดำอย่างมันดำโหดนะเซ็ตเอาอีกไง
ครีมครีมหน้าขาว
เอาแบบ มัน
สวัสดีครับ
จะเหมือนคือเอามือแขนเสือเจ้าของปาดหน้านะเวลาเหงื่อออก
เพื่อน
จังซี่นะ เอาแขนนี่นี่เฮ็ดตอนนี้นะ
ตอนนี้คือเรากำลังจะ
เออนี่ละมันจะเป็นแบบคือจัง
ซ้อมบทถ่ายซีรีส์นะคะ
เขาเมื่อยอีดีนะแต่ว่ามันดำโพดนะ
ข้าวกล่องละ 12 ล้านนะคะ อันนี้ผู้กำกับโจ้นะคะ
เดี๋ยวสร้างหัวซีนนะจะลบออกด้วย
สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube HD หัวดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณสักกริน
สวัสดีครับ
วันนี้เพื่อนเป็นคนรวย
สวัสดีครับผมซักกะลินคนโกสุริโยบันทามิแต่โกไปหน่าเงินใส่กับบ่มีสบายดีพี่น้อง
เศร้าเบาหรอกถ้าบ่มีเงินใส่ <laughs> นี่ต้องคนมีตังค์นี่ นี่ดูนะคะ
ที่บ้านรวยครับ
ลูกคนมีตังค์ <laughs> ดูรวยนะคะ
เซ็ตออกอีกนะ
สวัสดีพี่ยังตอก สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องใส่ของเอาทิ้งหมดแล้วเอาทิ้งลงน้ำหมดเลย
นี่ช่องคุณครูออฟฟี่นะคะ นี่พี่ยังตอบหมู่ว่านกับตีมวยกับคุณครูนะคะต่อยมวยกับคุณครู เพิ่นเป็นคนหล่อเป่านะคะ แขวเฮียไปสี่หนึ่ง <laughs> พี่ยังต้องเข้าไปดูคลิปยัง
มัน
เบิ้งอ่านเบิ้งหลังมันบอแบบคือนะคะ
มีโทรศัพท์อันกล่องงอนเนี่ยยังก่อน
นี่มาดู กว่าจะได้ซีรีส์แต่ละตอนนะคะนี่ผู้กำกับโจนะคะ ช่อง YouTube HD หัวดี มาดู พี่ วุฒิกาลสินธุ์นะคะ วันนี้จะไปตามทวงหนี้สวัสดีครับ
ครับ ไปแข่งรถ
ไปแข่งรถ ไปทวงหนี้วันนี้จะไปทวงหนี้นะคะ
ผม ไม่ใช่อันนั้นหนังเรื่องอันนั้นครับ ผู้หญิงฆ่าใครอยู่
โอ้ผู้หญิงค่ะใครอย่าแตะนะคะสวัสดีวันครูด้วยนะคะ
พี่หลิว
วันนี้
หน้าผมคล้ายๆพี่หลิว
น่าดูได้อยู่
พี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะพี่กระเทยเลย
พี่หลิวพี่หลิว
เดี๋ยวเราจะมาตามดูนะคะ ไปทีละช็อตทีละช็อตนะคะ
อ๋อ
อ่ะตัวไปงี้ญี่ปุ่นเห็นเบิร์ดได้ใหญ่เบิร์ดได้เนี่ยประเดี๋ยวอะไรนี้
อ๋อ
เข้าใจยัง
อ๋อ โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
แค่นี้มันรู้เรื่องแล้ว
ครับ งั้นเราก็เก็บซีนที่รถมาก่อนเนาะ จะได้ต่อเนื่องมุมเข้า
เดี๋ยวเก็บคุณครูขี่รถมาครับขี่รถมา
โอเคระยะ
วันเดียวกันสิ แต่ตัวยางมากับที่ลมพอดีจังหวะพอดีกล้องมาตั้งอยู่นี้ก็เขาอยากได้สต็อกตัวยางมาพร้อมนะโซเซมาพร้อมนะเข้าใจไหม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มก่อนเขาหอด
ให้เอาขาเรายางมาก่อนนี่
เป็นบรรยากาศการถ่าย
คือคอนเซ็ปต์ตัวที่ตัวเขียนมาน่ะคือ
ค่ะซีรีส์ข้าวกล่อง
มันไม่ร้อนหรอตรงนั้นมันมี ต้องตรงนี้ไปเรียนอยู่หมายถึงตอน เอายางมาก่อนจังมาหล่มจังมาทายที่ผู้เทพ
นี่ออกจากหน้าบ้านกูมึงมาพันไปบ่ นี่นะ ผมขี้ขา เฮ้ย นี่หนีจากหน้าบ้านกู ไปไกลเลยอย่าให้กูเห็นหน้าจักเทื่อละ
ครับเดี๋ยว
กูบอกมึงหนีจากหน้าบ้านกูขึ้นมาไปไป เอ้ยก็พ่อหน้ามึงจักเทื่อละ
ครับ ครับ มาเนี่ยจังมาไทยคุณครูมามาเนี่ยเข้าใจป่ะ